ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Minecraft เล่นสนุกๆนะครับผมนี่เลย Pixelmon Slot นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft Pixelmon 1.16.5 กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้ เราเบื่อที่นี่แหละ เราเบื่อเต็มทีและรอเซ็กคอมก็ไม่เกิดโอ้โห ให้ตายเถอะโอเคเอาไว้เจอกันนะครับผมในคลิปวันหลังแล้วกันนะไอ้เซ็กคอมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาอีเจเนตัสหรือมูเกนไดนากันดีกว่า เราแทบจะไม่ได้แบบว่ามายุ่งย่ามในสวนนะไอ้ Swampland เลยอ่ะตั้งแต่ที่เราเล่นมาเนี่ยคือแบบเข้า Swampland น้อยมากๆเลยเว้ยตั้งแต่ที่เราเล่นมานะ ค่อนข้างจะน้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะแบบว่าลองไปสำรวจที่ swamp กันหน่อยละกันนะผมนะเผื่อเราจะเจอกับสิ่งอะไรดีๆแปลกๆหรือกบซาโตชิอะไรงี้ อาจจะเจอนะแต่ไอ้เจ้า อีเทเนตัสนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดยังไงนะแต่คิดว่าน่าจะเกิดตอนเย็นละมั้งครับ น่าจะเกิดแบบตอนช่วงเย็นๆหรือไม่ก็กลางคืนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่มันลงไม่ได้ไงโอ้โห ปรับไปเท่าไหร่มันก็กลับมาคืนค่าเดิมเพราะอะไรวะเนี่ยฮะ ฮึบ โอเค ล่อนลงน้ำอย่างสวยงาม มาแล้วโกดักโอ้มาถึงก็เจอบอสเลยแฮะเป็นบอสธรรมดาโอ้ rare ด้วยว่ะเฮ้ยเป็นบอส rare เว้ยไหนขอตีหน่อยละกันเผื่อได้อะไรแต่ที่แน่ๆได้เลเวลแน่ๆ โอ้ติดชาซะด้วยโอ้โหเอาเรื่องนะ ทำให้เราติดชาได้นี่ไม่ธรรมดา นี่ ตีสักที ตี ในที่สุดมันก็ตีสักทีโอ้โหเอามาทำอะไรเนี่ยกู๊ดล็อตไม่เอาเอาไอ้สองเอาไอ้นี่ก็เก็บไม่พออีกโอเคงั้นเดี๋ยวเราใส่เลเวลให้ลิซดอนเลยละกันนะครับผมนะที่เรามีนะครับผม ใส่ไปเลย2เวลโอเคเวล81แล้ว แล้วก็อันนี้ด้วยอ้าวแล้วเมื่อกี้มันหายไปไหนละ เข้าตัวแล้วเหรอโอ้ไม่นี่ โอเค82 83จริงๆเรายังไม่ได้ไปสำรวจตรงพื้นที่ที่มันเป็นต้นสนตรงนู้นเลยนะเนี่ย จะว่าไปเราก็ลืมเลยว่าแบบยังไม่ได้สำรวจเดี๋ยวนะไดแม็กลิซดอนนี่มันอีกกี่ขั้นนะอีก4ขั้นโอเค ใส่เลย1 2 3โอเคขาดอีก1อันนะครับผมนะในนี้มีหรือเปล่าวะ ในนี้ไม่น่าจะมีนะ หรือว่ามี หรือว่าไม่มี มีไม่มี มีไม่มี ไม่มีมั้งเราน่าจะเก็บไว้เมื่อกี้เนาะ มาเสียดายจังเลย เราน่าจะเก็บไว้แล้วก็กด double click ที่อันตัวของมันไง โอเค มาตีกันสักหน่อยดีกว่าเผื่อไหว นี่เลย เอ้ย ลืมไปว่ามันแพ้พืชนี่นา นี่เลย ตัวนี้เราก็ชนะธาตุนะ การ์ดอนเรานี่คือแบบสู้ได้ทุกธาตุเลยอ่ะ จริงๆ ธาตุน้ำก็สู้ได้ วิ อ๋อ ไม่ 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 อันนี้มีแล้ว เราต้องการ insect กับไม้นะ เราต้องการ insect กับไม้เพจอันนี้เราไม่ต้องการแล้ว มันมีแล้วนะ โอเค Mega Shard ผมว่าผมมีอยู่ในนี้เปล่าวะ เอาไม่มีเหรอ อ้าวเหรอ นึกว่ามีอะโถ สเปซด้วยอะ เก็บไป แล้วก็ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว ไอ้พวกนี้เก็บไปช่องนี้เลยละกัน เพราะว่ามันโล่งอะ ไหนไหนก็โล่งแล้ว ก็เก็บไว้ในนี้แหละ นี่เลย เก็บไปให้หมด โอเค นี่ด้วย นี่ด้วย โอเค ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ด้วย โอ้ เรามี2อันเลยเนี่ย โอ้ โอเค แล้วเราก็เก็บเลเวลให้ลิซาดอนด้วย นี่ มันจะได้เลเวล100 แล้วเราก็หาไดแม็กให้มันด้วยอีกเม็ดหนึ่ง ในนี้มีเปล่าวะ ไม่มี ในนี้อ่ะ แอบอยู่เปล่า อาจจะแอบอยู่ก็ได้นะ แอบอยู่เปล่าวะ ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้มาได้ยังไงนะฮะ มานี่เลย ยัดใส่ให้เลยนี่ จะหลงเหลืออยู่ทำไม โอเค แล้วในขณะนั้น เราจะได้เจออีเทเนตัสเมื่อไหร่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเกิดตอนไหนนะ แต่ที่แน่ๆมันเกิดที่สวัมปะวะ <laughs> หรือว่า The End วะ The End น่าจะเป็น Deoxys มากกว่าละมั้ง ไอโอฟิชแมนนี่มันทำอะไรได้อะฮะ คืออะไร ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ที่แน่ๆ เราต้องหาแหล่งน้ำที่สามารถตกได้แบบ มันลึกๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกบซาโตชินั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราต้องหาแบบแหล่ง น้ำที่มันลึกอะประมาณ4บล็อกลงไปใช่ปะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไอ้นี่ไม่ได้อะ น่าจะแถวแหล่งแถวนี้ไหม มีไหมฮะ แหล่งแถวนี้มีแบบน้ำลึกไหม มีน้ำลึกป่ะ โอ้โห ไม่น่ามีว่ะ เป็นน้ำตื้นหมดเลยอ่ะ สวอมตรงนี้อ่ะ มันเป็นน้ำตื้นหมดเลยนะ ไม่มีน้ำลึกหน่อยหรอ คือถ้าเป็นน้ำลึกเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เจอกบนะครับผมนะ แต่คือถ้าเป็นน้ำตื้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเจอไหม อ้าว ไอ้นี่มันท้าสู้ เลเวล 34 อย่างนี้ บอลเดียวพอไอ้น้อง ไอ้นกเป็ดน้ำ เรียบร้อยติดมาซะ มา come on จริงๆก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับจับริโอรุให้หน่อยจริงๆคือเราก็อยากจะจับนะแต่มันอยู่บนภูเขาอะดิแล้วคือถ้าเราไปภูเขาอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่2ตัวที่มันจะเกิดนะนั่นก็คือ ริโอรุแล้วก็ ไอตัวซูโดโปเกมอนอีกตัวหนึ่งซึ่งผมก็อยากให้มันเกิดนะซูโดโปเกมอนนะเราอยากจะจับให้หมดทุกตัวเลย ตอนนี้เรามีอะไรบ้างอะมินิริว บากอนอ่ะแล้วก็เมตากรอสแล้วอะไรอีกวะเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งนะเฮ้บ ไหนนะนี่ไงโอเคดีปี้1แล้วอ่ะไอ้ดากะเพรา1แล้วอะไรอีกวะ อะไรอีกนะที่เป็นนี่ไงโอเคเมตากอส2บากอน3มินิริว4แล้วก็น่าจะมีแค่นี้มั้งสำหรับของผมอ๋อนี่ไง5บังกิลัสด้วย บังกิลัสก็5แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมนะสำหรับ แล้วก็มีไอตัวนั้นนี่น่ะไอกลูมี่อ่ะไอที่เป็นมังกรเมือกๆอ่ะมันจะเกิดอยู่ที่สวามนะครับผมนะแล้วก็ไอมังกรสามหัวจะเกิดอยู่บนภูเขา ใช่ใช่ใช่ผมจำได้แล้วก็ไอ้กูมี่รู้สึกว่าจะเกิดตอนฝนตกเท่านั้นมั้งแล้วฝนมันเพิ่งหายตกไปด้วยสิ อย่างนี้เราจะต้องรออีกนานไหมเนี่ยกว่าฝนจะตกอีกครั้งหนึ่ง อยากเจอคอยคิง shiny จังเลยอ่ะ อยากเล่นคอยคิง shiny นะจริงๆอ่ะโอ้ สวัสดี ขอตีหน่อยละกันเผื่อมันจะได้เพจนะทุกคนนะ นี่เลยไอ้น้องยิงมันเข้าไป อุ้ยแรงอ้าวตายเลย นี่ โอเคเรา close combat ได้ไหม ฮึบ โอ้โหเกือบตายเอลิสเอทเป็นเอ้าไม่ทันโถเอ้ยโอเคเบเฮมอสเบดนี่ตายไปซะเป็นไงได้เพจไหมไม่ได้ ได้แต่ซีมูฟโธ่งั้นเดี๋ยวเราขอไปฮิวก่อนแล้วกันนะข้างๆนี้มันมีหมู่บ้านพอดีเลยเยี่ยมสุดๆ ขอแวะหน่อยนึงเผื่อจะได้ หาของในหมู่บ้านด้วยเดี๋ยวนะบนภูเขานั่นผมอ๋อ โอเคโปเกสต็อปนึกว่าอะไร แม่เห็นมันเป็นแบบวงๆเหมือนแบบ มีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น แม่ที่ไหนได้มันก็แค่โปเกสต็อปเท่านั้นแหละ โอเคแล้วเราจะเข้าหมู่บ้าน ยังไงดี บินเลยดีไหม ฮึบ กระโดดขึ้นได้อยู่โอเค หมู่บ้านนี้มีขายบอลไหมเนี่ยอ้าวเรายังไม่ได้ save เลยอ่ะ save เลยละกัน มาขอดูหน่อยสิโอ้โห บอลก็แพงไอเนี่ยวิ TM Solar Blade เอ๊ะ ไม่เคยเห็นฮะ Solar Blade มี Steel Wing ด้วยโอ้โห skill ปีกเหล็ก โอเค เดี๋ยวเราขอฮิวก่อนเลย ฮิวเสร็จปุ๊บ เราก็ไปเผื่อเจออีเทอร์เนตัสเราก็จับเลยไง เนี่ยแหละอยู่แถวแถว swampland เนี่ยแหละ น่าจะดีที่สุดแล้ว ปึ๊บ ขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย โอเค ตรงนี้มีNPC ด้วยนะครับผมนะ ในอนาคตเราอาจจะต้องแบบว่ามาสู้กับ NPC เพื่อที่จะได้ ทำโอฟหรือเปล่า ไม่แน่นะ อาจจะต้องทำออฟก็ได้นะ ไอพวกนกไฟ นกน้ำแข็ง นกสายฟ้าอะไรต่างๆนานาพวกนั้นนะ เราก็ต้องแบบมาทำแน่นอนแหละ ถ้าเราจะต้องสู้กับโปเกมอน 255 ตัวป่าวะ น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราต้องหาพื้นที่ที่มันใหญ่ๆเข้าไว้นะผมนะ เพื่ออีเทอร์เนตัสจะใจดีกับเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใจดีกับเราไหม <laughs> ไอ้ไกเกอร์นี่เราจับไปแล้ว ช่างมันไป ชิวอ๋ออะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะโอ้ มีโปเกมอนเทรนเนอร์ด้วยเลเวล40เลเวลเยอะจัด ไออาร์บ็อกอะอาร์บ็อกเลเวล50เลยเลเวลเยอะจัง วูเปอร์นี่เราจับไปหรือยังวะ ผมไม่แน่ใจว่าวูเปอร์นี่ผมจับไปหรือยังนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะวะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง โอเค เจอแล้ว อ๋อ วูเปอร์จับไปแล้ว วิโรนาดก็น่าจะจับไปแล้วนะ เพราะว่าเราเคยจับเป็น shiny ไปเนี่ยผมนะสำหรับตัวเนี้ย เราเคยจับแบบเวอร์ชัน shiny เลย ไอตัวนี้เราก็จับไปแล้ว และเพลง โปเกมอนมัน bug แล้วทุกคน ปิดไปเลยแล้วกันนะ <laughs> เพลงมัน bug อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมัน bug มัน bug นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยว่ะ อยู่ดีๆมันก็เริ่ม bug เริ่มหลุดเริ่มอะไรแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย คอมเราไม่ไหวเหรอ หรือ mod มัน bug แล้ววะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ คือตอนนั้นผมกำลังสู้โทเทมอยู่ อยู่ดีๆมันก็เกม crash เลยเว้ย ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ช่วงนี้มันเริ่ม bug บ่อยมากเลยอ่ะสำหรับเวอร์ชันใหม่เนี่ยทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่คือผม bug อยู่ดีมันก็หลุดอยู่ดีมันก็แบบเกม crash เลยอ่ะกำลังตี โทเทมเลย นี่ไง เป็นไงได้อะไรปึ๊บ ได้ของไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนน่ะ เอ๊ะอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งโอเค ฝั่งนู้น มาแล้วครับ มาแล้ว พี่มาแล้วน้อง มาเลย นี่ไง ตายไป บูม เบาจังอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้หนาจัง ตัวนี้มันโคตรหนาเลย โอเค ไหวอยู่ โอ้โห ไม่ได้ insect กับไอ้ไม้เลยอ่ะ อยากได้ insect กับไม้อ่ะทุกคน ผมอยากได้ ผมจะได้เอาไปอัญเชิญอาเซอุสให้น้องๆดูกันสักที โอ้แล้วคือแบบดูดิได้ไอซ์กับ เฟิร์สเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ใช้เลย มันถึงจะใช้ก็ใช้เหอะนะ แต่คือแบบมันมีแล้วอะ เราก็ไม่ได้อยากได้ซ้ำอะไรขนาดนั้น อัพเวล2เวลอ่ะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีกนิดนึงลิซดอนของเราเลเวลก็จะตันแล้วน้องๆทุกคน เฮิบกินข้าวหน่อย แล้วมันจะไม่มี มุเกนไดนาเกิดจริงๆหรอฮะ มันจะไม่มีเกิดจริงๆหรอ โอเค เดี๋ยวเราขอทิ้งไอ้พวกของที่เราไม่ได้ใช้ไป ตัวไหนที่เรายังไม่ได้จับบ้างเนี่ย ยันเมกายันมะอ่ะ ได้ยังไม่ได้จับ โอเค จับเลย ตอนนี้เราจับไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย น่าจะ120ป่ะ120กว่าๆแล้วมั้งผมว่านะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยละกัน ไอตัวนี้บอลเดียวพอ ดีมาก ไหน โอ้136แล้วเหรอวิไวจังแฮะ ไม่คิดเลยว่าจะจับได้ขนาดนั้น เราจับธาตุบินไปแล้ว10ตัวเลยเนี่ย โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นธาตุพืช เอ้ยธาตุพิษนะ เพราะมันเป็นตัวมันเป็นสกังอ่ะ น่าจะใช่ ติดซะ ไม่ต้องมากอะไร ดีมากเลยน้อง โอ้ มาอีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราจับไอตัวนี้หน่อยละกัน นี่ตัวนี้ คอฟฟิง คอฟฟิง นี่เลยปาบอลไปเลย เลเวลบอลพอ บอลเดียวพอนะน้อง ขอร้อง <laughs> ขอร้องนะ บอลเดียวพอ จบ รู้เรื่อง คุยกัน รู้เรื่อง โอเค ดีมาก เอาล่ะ ไหนหน้าตัวนี้ โอเค อยู่นี่ มาเลย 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 เอายูชิฟูไปสู้หน่อยดีกว่า เอา ไดแม็กไปเลยน้อง ไอตัวนี้มันแพ้ธาตุอะไรบ้างวะ สวอมเพิร์ดเนี่ย อ่ะ ลองนี่ดูสิ ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะ แต่มันเพิ่ม speed ให้เรานะครับผมนะสำหรับ skill เมื่อกี้ โอ้โห แล้วโคตรแรงเลย แล้วอย่างเบาอ่ะ skill เรา โอ้ ตายแน่เลยเรา โอเค Solar Beam ไหวอยู่ ยังตีได้ โอ้โห แล้วเดรสอีกแล้วว่า อยากได้แผ่นอื่น ขอแผ่นซีดีอื่นได้ไหม ขอ insect อ่ะ ขาดอีกแค่2แผ่นเองอ่ะทุกคน แต่มันก็ยังไม่ให้เราก็สักทีอ่ะ เมื่อไหร่มันจะให้เราสักทีวะเนี่ย กลูมเลเวล50 โอ้โห เลเวลเยอะจัด โอเค เดี๋ยวเราขอบินไป heal สักหน่อยแล้วกันนะ ฮึบ โอ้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 โว้โว้โว้สูงไป สูงไป เดี๋ยว ขอเซตตอน เซต อยู่นี่ อ่ะ นี่ เราจะได้บินลงได้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เกือบไป แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ อ๋อ โอเค เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันเอาไว้เล่น combo แต่เราไม่ได้เล่น combo นะ มันคือตัวไว้ย้าย buff นะผมนะ ไอตัวกุญแจเนี่ย ไหนๆก็แบบมันเกิดมาแล้ว มา จับสักหน่อยแล้วกันนะ เอาเฮ้ย มาจับสักหน่อยเว้ย โอ้เลเวล54เลยเลเวลเยอะจัด จับได้ไหมเนี่ย ขอร้อง ติด โอ้โห จับยากซะด้วย ตีเลย <laughs> ตีเลยละกัน โอ้โหได้ มันคืออะไรอะ silver อ๋อ silver เหรอ เอ๋ มันคืออะไร เอาไว้ทำอะไรได้อะน่าจะทำอุปกรณ์ละมั้ง น่าจะใช่ เดี๋ยว เอ๊ะมันอยู่ทางไหนนะ นี่โอเคเจอแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นธาตุเหล็ก Max Quake ไปเลย โอ้แรงแรง Max Flare ไป ไอ้ไงตายไปเลยเป็นไง โอ้ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ต้องการ ไม่เอา เราต้องการไอ้นั่นนะ Insect กับไม้น่ะ โอเค ทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เกมมันย้อนน่ะ ทุกคน โอ้โห คือเกมมันย้อนกลับมาที่ไหนเนี่ย โอ้ เหลือจะเชื่อ แล้วคือ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน คือมันอยู่ดีๆมันก็เกม crash เว้ย ผมกำลังแปลกใจว่าทำไมมันถึงเกม crash วะ ผมก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนไปปรับไปอะไรมันนะ แล้วทำไมมัน อ้าว ไอ้นี่นี่ แล้วทำไมมันถึงเกม crash ฟะ ให้ตายเถอะ โอ้โห อยู่ดีก็เกม crash และเกม crash แล้วมันก็ย้อนกลับมาตรงไหนวะเนี่ย แล้วเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะเราจับไป 138 ตัว ไอ้นี่จับไปยัง โอเค จับไปแล้วแสดงว่าย้อนไม่ได้ไกลมั้ง อาจจะไม่ได้ตีไอตัวสีชมพูตรงนู้นไป โอ้โห แต่การ์ดอนเรายังอยู่นะเนี่ย แล้วไอ้นี่ อ๋อ โอเค อยู่นี่ มา นี่เลยขอร้องล่ะ Insect กับ ไม Insect กับไมได้โปรด ได้โปรด Insect กับไมอ๋อ โอเค level up Flamethrower เหรอ เอา Zen Headbutt ออกไป โอ้ Sky อีก เอ้ย เฮ้ย โอเค ตอนนี้เรามีเกือบทุกแผ่นที่แบบขึ้นเลข2แล้วนะทุกคนนะ อีกนิดนึง โอเค แล้วลิซดอนเราเลเวล 90 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเสียงอะไรมันตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้นักหนาวะ <laughs> คือมันเริ่ม bug ตั้งแต่เสียงเพลงของ Pixelmon แล้วทุกคน มันเริ่ม bug ตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว แล้วมันก็มา bug ไอหายใจใต้น้ำอีก เดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิ หายใจใต้น้ำนี่มันยังอยู่ไหม ฮึบ อ้าว โอ้ scorpion เรายังไม่ได้จับเหรอ อ่ะ จับเลยละกัน ดูดมันเข้ามา ดูดมันมา เร็ว เข้ามา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เรียบร้อย ติด อ๋อ Wooper สีนั้น อ้าว ไม่ bug แล้วว่ะ ไม่ bug หายใจใต้น้ำแล้ว โห เซ็งเลย โอ้โธ่ ถ้า bug หายใจใต้น้ำนี่มันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยทุกคนนะ คือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเว้ย ถ้าหายใจใต้น้ำแบบ infinity อ่ะ โอ้ น่าเสียดายที่มันไม่ได้แบบ infinity ต่อไปแล้ว โอ้โธ่เอ้ย เซ็ง ออดิส โอ้ ออดิส เรายังไม่ได้จับ งั้นจับสีแปลกไปด้วยเลยละกัน โอ้โห โอ้ ติดคีด้วยซะด้วยเมื่อกี้ อยู่ดีก็ติด critical เอ๊ะ เมื่อกี้มันรู้สึกว่าเสียงมันใช่ตัวสีเหลืองหรือเปล่า นี่ไง ตัวนี้เรายังไม่ได้จับอย่างแน่นอน แล้วไอ้ตัวนี้มันก็มีร่างวิวัฒนาการด้วย อ๋อ เป็นร่างพิเศษเป็นสีชมพูเหรอ อ๋อ มันจะมีสีส้ม สีชมพู แล้วก็หลากๆสีเหรอ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว โอ้ เอาล่ะ ผมคาดหวังว่าเมกาตัวนี้มันจะให้ของแก่เรานะ ให้ของที่เราต้องการน่ะ ขอร้อง <laughs> ได้โปรดเถอะ เราอยากได้มากเลยอะอีก2แผ่นน่ะ หรือว่าเราควรที่จะไป Ultra Wormhole ดีวะทุกคน เราไปหาไอ้นี่ดีไหม Cosmog ดีไหม เราไปหา Cosmog เพื่อไป อ๋อ <gasps> ไม่ใช่ โอ้ย แหม นึกว่าเป็น insect แต่ ที่ไหนได้ มันหลอก <laughs> มันหลอกลวงเราอะโถเอ้ย คือสีมันคล้ายๆกันนะทุกคน เดี๋ยวรอให้ดูนะไอเพจเนี่ย เนี่ยคือสีมันคล้ายๆกันมากเลยเว้ยดูดิ โห คือสีเขียวอะ ตอนแรกก็โอ้โหนึกว่าแบบจะใช่โถเอ้ย ที่ไหนเป็น sunflower ใหญ่ๆบ้างนะ เราจำได้ว่าเราเคย save ไว้นะ อยู่ไหนนะ sunflower น่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้งเนี่ย แถวๆนี้แหละ ตรงนี้เป็นเมืองน้ำแข็ง แล้วก็ ไม่มีอะไร อ้าว ที่ไหนวะ <laughs> ไปอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย ตรงนี้มีหมู่บ้านด้วยเล็กๆ เห็นหมู่บ้านเล็กๆด้วย เอ๊ะ sunflower ไปไหนวะ เอ้า sunflower ล่ะ อ๋อ นี่ไง sunflower ที่ใหญ่ที่สุด นี่ตรงนี้เลยนี่ sunflower ที่ใหญ่ที่สุด เรียกที่บัสนี่เราจับไปหรือยัง ลองปาดูสิ ยังไม่ได้จับงั้นจับเลยครับน้องๆไม่รอช้า จับมาดูดมันเข้ามา ดูดมันเข้ามาเลยน้อง เป็นไง ติดอยู่แล้วยังไงก็ติด เอ้าไม่ติดซะงั้นอะโธ่ อะไรกันครับเนี่ยไม่ติดเฉยเลย โอ้ต้องเข้ามาแล้วเลเวลแค่30เองนะเฮ้ยโอ้โห ไอตัวนี้มันจับยากเหรอวะ ไอแค่ ตัวอะไรสายฟ้าเนี่ยนะหรือว่าธาตุสายฟ้ามันจับยากอยู่แล้ววะ2 3 4มันต้องอย่างนั้นดิโอ้ ให้ตายเถอะแม่ แล้วมีตัวเหล็กไหมนะ ไอเกียนนี่เราจับไปแล้วไอพวกงูพวกนั้นอะแต่ไอแอบบ้า อาร์บ็อกนี่เรายังไม่ได้จับไอแล้วไอแอบบ้านี่คืออะไรวะอ๋อไอตัวพลังจิตวับวาบเนาะ โอ้มันเป็นแต่ธรรมดาอะลองดูแล้วกันเผื่อได้ของดีวะ ลองดูหน่อยนึง โอเคอย่างน้อยก็ได้ตีก่อน <laughs> แล้วเราก็ตาย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวมาตีมันไง เราจะโอ้โหนั่นไงที่ผมกลัวมันมี earthquake โอ้แล้วเราตายไงโอ้โหอย่างงี้แย่เลย โอเคไหวอยู่เป็นไง ได้ Dragonium มาแล้วก็ Amulet Coin ซึ่งเราสามารถที่จะได้หาเงินได้จาก Amulet Coin ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะก็ของมันมีแค่นี้แหละ Amulet Coin อ่ะ โอเค โปเกมอน center อยู่หนใดโอเคอยู่นี่ ลอดลงมา ลอดลงมา โอเคฮิวก่อนเราได้ทำการทำแท่นวาร์ปได้ไว้เปล่าวะที่ Sunflower น่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราทำแท่นวาร์ปได้ไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน อ๋อมีเห็ด เอางั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอไปเห็ดสักหน่อยละกันนะเผื่อเราจะได้เจอกับ มาเกน่าหรือเรโคซ่า เพราะว่ามันจะมีเรโคซ่าเกิดแล้ววะเฮ้ยแต่เรโคซ่ามันเกิดบนที่สูงดิมันไม่ได้เกิดที่นี่แล้ว เรโคซ่ามันเกิดที่สูงโอเคเราไม่ได้จับตัวนี้เราก็จับเลย ตัวใหม่ๆเต็มเลยนะที่นี่นะเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้แบบมาจับอะไรที่นี่เลยอ่ะ นี่ไอตัวนี้ด้วย ดูดมันเข้ามาเราอยากได้คอสมอกแล้วว่ะเพราะว่าเราจะได้แบบเอาไว้อัญเชิญพื้นที่ที่เราสามารถที่จะไปได้อย่าง Ultra Wormhole อ่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแว่นตาแล้วใช่ไหม น่าสนใจนะ แม่น่าสนใจจริงๆเดี๋ยวเราต้องหาแล้วเราพอเราหาเสร็จปุ๊บเราเจอปั๊บเราจับมาปุ๊บเรากลายร่างพอกลายร่างเสร็จปุ๊บเราก็ว้าไป Ultra Wormhole เพื่อไปหาไอ้แผ่นเนี่ย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอแผ่นนี้มันเยอะกว่าใน โลกปกตินะ อย่างพวกบอล UB อย่างเงี้ยพวกบอล Ultra Beast อย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะได้เจอบ่อยมากเลยสำหรับไอ้ Ultra Wormhole อ่ะ เราต้องลองไปหาดูแล้วไอ้ที่ Ultra Wormhole นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราขอ warp ไปที่ Sunflower ดีกว่านะ เผื่อเราจะได้แบบ เผื่อเราจะได้เจอกับไอ้ Cosmog อะไรเงี้ย แต่มันจะเกิดตอนเช้าตรู่เท่านั้นนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรา save ไว้หรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะได้ save มั้งเนี่ย โอ้เซ็งเลยอย่างนี้ แล้วที่นี่ล่ะ ที่นี่มันอยู่ห่างไกลจาก ไอ้นี่ไหมนะ เราอยู่ตรงไหนนี่ <laughs> นั่นเราอยู่ไหนอ่ะ เอ้า ที่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห ห่างไกลมาก แล้วตรงนี้มี sunflower ว่ะ sunflower สีเหลืองงั้นเหรอ ทางไหนวะน่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ อ๋อ ทางนู้น โอ้โห 3,800 บล็อกเลยไกลจังอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ Time News ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ล่ะ อยู่ตรงนี้ นกน้ำแข็ง Sunflower โอ้โห 7,000 ทำไมมันเริ่มไกลขึ้นวะ ประมาณนี้อ่ะ อ๋อ พอดีเลยนี่ อ้าว อ๋อ warp นี้เหรอ โฮมีด เราใครไปตั้งชื่อมันวะ <laughs> ใครไปตั้งชื่อว่าโคมีดอะไรเนี่ยฮะ คืออะไรอ่ะ หรือว่ามันเป็นแท่น warp ที่แบบอยู่ เฮ้ยแต่มันน่าจะเป็นของเราไม่ใช่เหรอวะ เปลี่ยนเลยแล้วกันนะ เราเปลี่ยนเลยดีกว่า เปลี่ยนเลย เป็น sunflower ป่า เอ้ย ไม่ ดอกไม้ ดอกทานตะวันเลยแล้วกัน ตะวันนะ ทานตะวันเรียบร้อย save ไว้เลย เราจะได้มาหาคอสมอกกันในภายภาคหน้า หวังว่าจะเจอนะ คอสมอกเนี่ย เรา ไม่ได้หวังอะไรมากนะ แต่ก็เกิดให้เราเถอะ <laughs> เกิดให้เราทีเถอะนะ ได้โปรดขอเพียงเท่านี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกัน EP หน้าละกันนะผมนะ EP นี้เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมลองAFK ไว้สักหน่อยนึงละกันนะ เผื่อมันจะเกิดให้เรานะครับผม โอ้โห เลเวล 65 เลยเหรอ เลเวลเยอะจัง โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาวิธีการแก้ไขด้วยว่าทำไมมันถึงเกม crash หรือว่าเราเปิด map เยอะไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะผม หรือถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะ แบบ สำหรับผู้รู้นะครับผมเผื่อใครจะรู้ว่าเกม crash เพราะอะไร แต่ที่แน่ๆผมคิดว่ามันอาจจะเพราะเราเปิด map เยอะไปหรือเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผม ใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ